สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับตอนนี้ฟุตบอลลีก number one ของประเทศไทยไทยลีกเข้าสู่นัดที่ ยี่สิบสี่ นะครับแข่งกันไปเรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าหลังจากนี้จะเหลืออีกเพียงแค่ สิบ นัดโค้งสุดท้ายเท่านั้นก็จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับผลงานของทีม top top เป็นอย่างไรจัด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 ไป บาสโตสมิดฟิลด์บราซิลปั่นยัด บุรีรัมย์ซัดอุบล สี่ศูนย์ นำจ่าฝูงชิว จงใจโยนหรือยิงไม่รู้ที่รู้คือเป็นประตูสุพนันกองหลังพัทยาปั่นพังราดรี สามศูนย์ ฉลามชลบุรี เอฟ ซี เฮเฮจากช็อตเด็ดก้องเกริกเบิกสกอร์ ชลบุรีเปิดบ้านเจ้าสุพรรณ หนึ่งหนึ่ง บี ซี เทโรฟอร์ม ร้อนเป็นไฟวิชานี่กองหลังวัย สามสิบเอ็ด แหกสี่ก่อนซีด และกองหน้าดาวรุ่งวัยเพียง สิบเก้า ที่ไปฝึกที่เลสเตอร์ซิตี้ in England สองปีครึ่งกลับมาแล้วไงภูวนาถจัดไป แม้เทโรจะแพ้แบงคอก สองต่อห้า ไม่เป็นไรยิงสวยแฟนให้อภัย อันดับสี่เก่งสมชื่อเก่งสุรชาติสารีพิมพ์กองหน้าบางกอกกลาสสุดบูแอนขยันเรียกจุดโทษให้กับทีม แถมยังขยันวิ่งเข้าใส่สกอร์ ยิงรวมไปจะ สิบ เม็ดแล้วนะครับ บี จี บุกชนะลาดกระบัง สองศูนย์ อยู่ที่ ห้า ยังมีลุ้นแชมป์ Number three กฤษดาซัดไม่ธรรมดาครับกองกลางวัย สามสิบสาม พาโคราชชนะศรีสะเกษ สามศูนย์ อันดับสองมาดูโกเชียงรายครับอายุแค่ ยี่สิบ แต่โนนม่วงงามโอ้โหเซฟงามฝุดๆครับสามคำทำได้ไง เชียงรายจัดไปบุกเชือดท่าเรือ สองหนึ่ง เด็ดสุดประจำสัปดาห์เป็นของสมุทรปราการชุดเหลืองครับทีมที่สถิติแย่ที่สุดทีมอันดับสุดท้ายแข่ง ยี่สิบสี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ยี่สิบสาม โดนคู่แข่งซัดไปจะร้อยลูกแล้วนะแต่นี่ปาริสมาโซ กองกลางซัดปลิวโอ้กวินอดบินครับเพราะนัดนี้ไม่ได้ลงนะฮะ นี่ยิงใส่เมืองทองนะครับขึ้นนำแชมป์เก่าเมืองทอง หนึ่งศูนย์ ก่อนโดนยิงกลับ เก้า ลูกครับแพ้ไป หนึ่งต่อเก้า ดูตารางกันคุณผู้ชมครับเหลือเพียง สิบ นัดนะครับมี ห้า ทีมเท่านั้นที่มีลุ้นแชมป์บางกอกกลาสเชียงรายแบงคอกและเมืองทองซึ่งตามจ่าฝูงบุรีรัมย์อยู่ สี่ แต้ม